สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ พามาดูทุเรียนต้นนี้ครับ สภาพต้นนะครับ เชื้อราเล่นงาน ระบบรากมีปัญหาครับ เคยงามแล้วก็ มันร่วงนะครับ เชื้อรากินนะราสีชมพูกิน ร่วงหมดเลยนะครับ ยอดแห้งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ ความสมบูรณ์ไม่มี ดูฮะ แต่ดันมีดอกดูฮะดูฮะ ลำพังตัวเองยังจะเอาตัวไม่รอดเลยครับ เป็นธรรมชาติของต้นไม้ครับตัวเอง ใกล้จะตายหรือสภาพไม่แข็งแรงครับ มีดอกมีเพื่อที่จะมีลูกเพื่อขยายเผ่าพันธุ์นะครับ ตอนนี้สองปีนะครับ เพิ่งจะโทรมเมื่อปี กลางกลางปีที่แล้วครับ โทรมมากตัวนี้เชื้อรากินยอดด้วน ยอดด้วนยอดกดมาเรื่อยเรื่อยๆกิ่งแห้งเป็นก้านธูป มีดอกเฉย สามดอก เอาไว้ดูฮะ ดีที่มีต้นนู้นนะครับ ต้นนู้นปลูกทีหลังนะครับ ปลูกทีหลัง งามแซงแล้วครับ ต้นนี้ งามงามดีมากเลย อยู่ดีๆก็ป๊อตไปเฉยนะครับ ป๊อตเอาดื้อๆ หมอนทองครับกิ่งกระโดง จะรอดไหมเนี่ย อันนี้ดูท่าทางจะ เป็นตาดอกด้วยนะครับมีตาดอกผสมมา ต้นสมบูรณ์สมบูรณ์ต้นใหญ่ๆแข็งแรงแข็งแรงไม่เป็นดอกนะปีนี้ มาเป็นดอกต้นแบบเนี้ย เออ อะไรไม่แน่นอนจริงครับ ต้นใหญ่สมบูรณ์ก็ไม่มีดอกนะครับ ปีนี้จะถอดใจแล้วครับ ต้นใหญ่หลายต้นเลยครับต้นที่เคยเป็นดอกก็ไม่เป็นดอกนะครับ สองสามต้นนะครับ อนิจจา วัฏสังขารา โอ้ กิ่งนี้เวลาแตกยอดมาก็แห้งอีกแล้วนะครับ แห้งก้านธูป มาเลย นะครับ พยายามจะตัดช่วยก็ เอาไม่อยู่ ต้องปล่อย จะรอดูลูกนี้ครับ จะเป็นลูกให้กินไหม นะฮะ ต้นคงไม่หวังนะนะครับมีลูกให้กินก็โอเค เพราะโชคดียังมีต้นโน้นมาชดเชยนะครับ พยายามจะปลูกต้นคู่ ต้นนู้นงามต้นนี้กลับมาป๊อต นะครับ โอเคครับคลิปนี้ มาชมกันนี่แหละครับขอบคุณสวัสดีครับ